น
เมียวเมียวเมียว
เราอยากจะบอกว่าฝนตกนะ แล้วแม่เราก็ยักไปแล้วแล้วก็แถมยังบ่นด้วย เราพาไปดู เนี่ย คนหิว แต่ไม่ยอมบอก เนี่ย ไม้ซูชิเราอะเอาโดนแย่งไปแล้ว
เอากินเลย
อ่ะทุกคน แล้วแม่เราจิ้มแบบวาซาบิอะโคตรเหม็นอะ แม่กินได้ไง ไม่เผ็ดเหรอ
อืมยืดในจมูกเลย
นี่สีหน้าคนกิน อร่อยไหมคะ
เผ็ด
อร่อยไหมคะคุณแม่ ฮะ อร่อยไหม อืม อร่อยดูแบบเนี้ย
จมูกเด็ด
ทำจมูกแล้วมูกไหล นี่ชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายแล้วแม่เราก็กินอย่างอร่อยอร่อยค่ะ ไม่มองเลย ไม่พูดไม่จา วาซาบิก็เหลือโคตรโคตรเยอะ
ฮะ
โคตรอร่อยอะทุกคน
ไม่ทำอะไร
อ่า ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ